ส่งกำลังใจให้กันล้นหลาม แอร์ ภัณฑิลาต้องเข้าผ่าตัด ให้กำลังใจแอร์ ภัณฑิลา แอดมิดโรงพยาบาล เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดัง แอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่น โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานพอสมควรเลยทีเดียว และนอกจากเธอจะมีงานในวงการ ก็มีธุรกิจส่วนตัวมากมาย เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆค่ะ ล่าสุดทั้งคนดังในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างเป็นห่วงสาวแอร์ เมื่อเธอโพสต์ภาพแอดมิดโรงพยาบาล ผ่าตัดซีสต์ที่มดลูก พร้อมบอกว่า Wish me luck กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้ว ขอให้ทุกอย่างราบรื่นด้วยเถิด แฮชแท็ก อ้อ แอร์เอง แฮชแท็ก บุญญารี ต่อมาเธอโพสต์คลิปขณะเข้าตรวจร่างกาย มีสามี ไอซ์ รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ ดูแลไม่ห่าง พร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใย และกำลังใจจากทุกคนนะคะ การผ่าตัดสำเร็จราบรื่นไปด้วยดี ยังมีอาการปวดท้องและแสบอยู่บ้าง ไม่เป็นไรค่ะ กินยาพร้อมเลิงล่าต่อแล้วค่ะ แฮชแท็ก บุญญาลี แฮชแท็ก อีหญิงสู้สิ แฮชแท็ก อ๋อแอร์เอง